สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัดปู่ 578ครับผมต่อจากคลิป ช่องพหัส คนเดิมนะครับเนาะคลิปนี้ของช่องพหัส channel ครับผม เพราะว่าก็มากับพ่อศักดิ์ครับผมเนาะมาหาปู่ 578ครับผม
เอาสูตรสาเขียนขอจะบอก ใช่ล่ะ ขอจะบอกเลขลัก
เอานี่ครับผม
เอากระดาษมากระดาษมา
ปู่ 578 ปะทะ
มาหน่วย
ปู่ 578ปะทะพ่อศักดิ์ครับผมเนาะ คลิปนี้จะพูด
ถ้ามันมาแล้วมันจะมาหน่วยอีกเอา
ค ลิปนี้จะพูดลาวนะครับเด้อหรือว่าพูดอีสานนะครับเนาะ
สิบอกสิเรียกให้เลขล่างเรื่องเดียว
เพราะว่าลงคลิปเมื่อกี้นี่ จะลงคลิปช่องพหัส
ตั้งแต่ วันที่
คนเดิมนะครับเนาะ
16เดือน 7ปี 63 เด็ด
เป็นคลิปพูดไทยครับผมแต่ว่าคลิปนี้จะเป็น
46 ล่าง เรียงลงไป
คลิปพูดลาวหรือว่าพูดอีสานนะครับเนาะ
สี่หกล่าง
84บัดเรียงลงไปพุ่น
อีสานบ้านเฮาครับผม
8 4
อย่า
70
ลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ
7 0
19
19
15
15
97
ยังพอสักเนี่ย
97
เลขยัง
39
เลขดับบ่
39
73
73
19
19
05
05
56
56
18
ยังหลายตัวแท้
18
14
14เลขออก
45
อ๋อ
45เลขออก
ล่างอย่างเดียวอ๋อเลขออกพวกแล้ว
17
17
29
29
70
อ๋อสถิติเลขออกปี 64นะครับ
70
69
ผมล่างอย่างเดียว
69
23มาเนี่ย
23
กำลังไล่เลขกันอยู่ครับผมเนาะ
79
กำลังไล่ตัวเลขกับพ่อ
79
90
ศักดิ์แล้วก็ปู่578ครับผมตอนนี้
90
83
83
38
38
38
95
95
57
95 57
57
ไล่เบิ้งมานี่ไม่มาหน่วยมาหน่วยคือหลักหน่วยหน่วย หลักหน่วยต่อไปสิว่ามาหน่วยอีกไล่เบิ้งล่างอย่างเดียว
อ
โอ๋
อ้ ที่ว่าพ่อศักดิ์เอาอะไรด้วย
ไม่มาหน่วยเห็นบ่หั่น
4 0 9 5
มันก็มีผิดอยู่น้อยๆ
9 5 6 8
เห็นบ่ไม่มาหน่วยเพิ่นไปอยู่ผีเห็นบ่
ไม่มาหน่วย
8 4 4มาอยู่พี่5 7 9 0 3 9 0 8มันมา10ได้
แม่นบ่ อ๋อ ทิปเตะบ่มาหน่วย
5 5
เห็นบ่มันมาหน่วย
อันนี้
คันมันมามันเป็นหลักสิบ
อ๋อนี่นะครับเนาะ มาฟังปู่578 วิเคราะห์หวยกับพ่อศักดิ์ครับผม
ดับหน่วย ดับหน่วยล่าง โอ้ย
หน่วยไม่มาเห็นบ่4ไม่มาหน่วย0ไม่มาหน่วย9ไม่มาหน่วย5ไม่มาหน่วย7ไม่มาหน่วย9 ไม่มา
9ไม่มาหน่วย
มา 10มา
หน่วย
3 ไม่
3 ไม่
10
มาหน่วย
มาหน่วย9ไม่มาหน่วย5ไม่มาหน่วยอยู่หลักสิบเห็นบ่
หลัก10
6ไม่มาหน่วย8ไม่มาหน่วย 4 ไม่มาหน่วย5ไม่มาหน่วย7ไม่มาหน่วย9ไม่มาหน่วย0ไม่มาหน่วย
มา 10 ได้
9
0ไม่มาหน่วย9 ไม่มาหน่วย
เก้าไม่มาหน่วยแมนครับผมปู
3ไม่มาหน่วย
เก้า
7อ้น9 ไม่มาหน่วยเห็นบ่อยู่หลักสิบ0ไม่มาหน่วย3ไม่มาหน่วยอยู่หลักสิบเห็นบ่5ไม่มาหน่วย
เก้าไม่มาหน่วย
อ้น8ตัวนี้
แปดแปด
8 ไม่มาหน่วย5ไม่มาหน่วยเห็นว่าอยู่หลักสิบมันบ่มาหน่วยก็ได้ไปซื้อติดหน่วยตายเลียดรถบ่ท่านบิดแดนมา
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับผม <laughs>
7มาหลักสิบขันมันมานั่นน่ะ
แม่นวะปู
มันถือเขาแล้วตู้ซักเฮ็ดไว้นี่79นะ
79
79บ่มี
เลขนั้นเจ้าฟ้าเก้า
79บ่มีเด้จานคาดีเบิด 79 บ่มี
เลขข้ามานี่คือ 79 ล่าง ก็ให้ก็เป็น97บ่เป็น
79 97ก็ไม่มี
79
งวดนี้เจ็ดไม่มาล่าง
7 ถ้ามาล่างคือหลักสิบ
ไม่ หลักสิบไม่มีหน่วย
หลักสิบล่าง
อ๋อหลักสิบล่าง
บ่มีพ่อตัว
ถ้ามานะครับผมแต่ว่าไม่มาทุนมากเจ็ด
ติดล่าง1 4 เกตติดล่าง ล่าง บน5 8 1ล่าง ขาออกขาออก
คาจะได้ออก
ไม่มีสักตัว <coughs> บ่มี <coughs> ติดล่างบ่ผิดจักเทียนี่ บ่ผิดจักเทียติดล่าง
ติดบ่
ล่าง ติดล่าง
ติดล่าง
147
1 4 7ออกไปแล้ว
อ๋อ
5 8 1
8 1 ไม่มีเลยนี่
ไม่มีสักตัว
ก็สร้างเลขมันได้จังซี่นับมาได้
<laughs> กระสร้างที่ปูเอา นี่แหละครับเนาะ
ขันมากก็ระวังที่นี่ตัวนึง95
นี่นี่ นี่
บาท นี่ครับ พอสักปะทะปูหา78 581ติดล่าง
เลขว่ามี8ในตัวสักกลาง
เอาบาทครับผม
มี 5เนี่ย ขันมันมาน่ะ
เนี่ยมันก็ไปได้ <coughs> แปดกับบ่มีอีหลีแปด
นี่ระวังระวังแต่ตัวนี้ละ 9559 นี่
นี่นี่ ใช่หรอ
แต่นี่ได้เก้าหา
นี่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 
ระวังดีๆ 9559นะ
นี่ ตุ้มเป๊ะเลยนี่
นี่เด้
<coughs> นี่
58 นี่เด้58 81
มันติดติดติดนี่เลขติดล่างติด
หนึ่ง
ติดล่างดี
ติดล่างดี
ว่าหัน ใช่ละเอาเขียนไม่ใช่ละว่าหันก็ได้
581 งวดนี้ครับผมของพ่อศักดิ์ติดล่างดี
ติดล่างดี
หนึ่งกับบ่มา บ่มี
หนึ่งกับว่ามี
หรือตหาก็8
นี่ห้ากับแปด
กำลังวันเด้บัดนี่กำลังวันจะไปใส่17กำลังวันกำลังวันพุธ17ไปตัวหนึ่งเด้ เจ็ดแต่ละมันจะมา7 9ล่างล่ะคันตัวนี้มันจะไปจะบนอย่างมันไปบน
อันนี้บ่ผิดบ่ผิดจักเทียนี่ยาวยืดบ่ผิดจักเทีย
นี่ครับผมเอา
บ่ผิดจักเทียล่าง
คันก็เล่นมันก็เล่นได้ออก95ละล่าง
นี่
ออก59ได้95 59ได้
ตัวนี้ นั่งตัวนี้นี่ ก็ ถือว่าถึกถือว่าถึก
95
95ถือว่าถึก
เอา
บัดนี้ที่นี่ตัว4 8 9ล่างบ่ผิดอีกนี่
ส้นกันที่8ป่ะนี่
ส้นกัน8
8ล่าง อ๋ออันนี้สุดหนึ่งที่พอสักเจ้
แม่น
489กับพลาดอันนี้ก็581
อันนี้บ่ผิดบ่ผิด แม่นบ่ผิด
ส้นกันเลข8
ส้นกัน8นี่ 8บ่
อ๋อ
ก็วงกลมไว้ตัวมันเด่นละท้องของมันเด่นนั่นน่ะ
มาผันมี บาดนี้ขั้นบ่ออก8ก็คือตุ่มเปะดิ
95
95ขั้นส้นกัน8 8บ่มา เปะ
95เลยอ๋อ
ตัววงกลมไว้ว่าแต้มไว้เด่นมันเด่น
นี่นะครับเนาะ
เปะเลย
95ตัวเดียว
คันมันบ่ไปบนมันก็ไปล่าง เลขคู่นี่ แต่ว่ากลับเอา
ครับ95ที่ปู พอสักกับว่า 95
มัน สิเปลี่ยนบ่งวดก่อนมันได้1 1กับ6งวดนี้ได้3 กับ
กับ 4 3กับ5
5มันก็ออกกันซี่เนาะเดือน16ไปเห็นนั่น อาจารย์ดับ1หน่วย
อืม
ก็เลยมา16ออก 61งวดนี้ได้จังซี่
งวดนี้ 3กับ 5
แม่นได้จังซี่งวดนี้
บ่มันกัน มากันต้น
มาแล้วคนละทางเนาะตัวนี้วิ่งอยู่พี่ตัวนึงวิ่งอยู่บ้านนั้น
มาเด้
อัน
นี่บ่ผิดจักเที่ยนี่
บ้านบาก
แมนแมน
พูด
ประจำวันออกวันที่หนึ่งกับเบิ่งวันที่หนึ่งวันที่หกกับวันที่หกเห็นบ่นี่ออกเห็นบ่นี่
อืมครับผมมัน
ไปทั้งห้าไปทั้งหนึ่งไปทั้งออกเห็นบ่
ปู 578ปะทะพอสักกับผม
งวดก่อนวันอังคารมันก็ออก037นี่เห็นบ่นี่ มานี่วันพุธที่16เอาที่หนึ่งกับเบิ่งนี่ คันออกน้ำกันก็อยู่นี่
ก็ 59594
594 คันมันออกน้ำกันเนี่ย
มันออกได้เบิดมัน
9559 นี่
อยู่ในเครือข่ายซุ่ม ออกมาซุ่มเปงออกมาเบิดแล้วนี่
ครับ
ติดประจำนี่ บ่ผิด
มันได้จังซี่มันสิเปลี่ยนบ่ว่างั้นมันก็เปลี่ยนไปแล้วนี่
16ดิ
16
61
61มันนั่งได้
มันไปทั้งห้า
มัน
ไปทั้งหนึ่งไปทั้งหก
อาจารย์
ไปเบิดเลย
ปู40เพิ่นนั่งดับ1ลงท้ายซื่อว่างั้นก็เลยบอก 16เลย
แม่นเพิ่นให้ 16
เอ้ยแต่ซั่น ขนาดร้อยซื้อไว้แล้วนี่ จนบ่ฮู้จักเขาเจ้าเงินมาให้เอา
อืม
ถือกอยู่บ่ไปเบิ่งบิน
ครับผม
<laughs> ถือก
เอาพอซักบ้างเนี่ยคนนี้ก็หาคือกมูติเลขสามคู่นี่
มันได้ แม่นคันมันอันนี้คือตัดหนีเหรอ นั่งนี่เลย
มันบ่
นั่งเก่าหาเลย
สูตรหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้6 บวก
เอา
6เป็น12ดับล่าง บ่มี4กับ4เป็น8บ่มี0กับ0เป็น0ก็บ่มี9กับ9เป็น18ก็บ่มี5กับ5เป็น10ก็บ่มี7กับ7เป็น14ก็บ่มี9กับ9เป็น18ก็บ่มี3กับ3เป็น6ก็บ่มี9กับ9เป็น18ก็บ่มีล่าง5กับ5เป็น10ก็บ่มี6กับ6เป็น12ก็บ่มี
บ่เปลี่ยนซ้ำปา
8กับ 8 เป็น 16ก็บ่มี4กับ4ดับ 4บาทบ่มี
<coughs> ดับนะ 9559ก็บ่ได้
รับซีล่างจะปู
9559
5 7 5 7มันก็4บัดนี้เห็นบ่
ซีเกะกับเกะกับเป็นซี
นั่นละกระบวกกันตัวนี่ดิ8กับ8เป็น16บ่มีเห็นบ่น่ะ
ครับผมปู
4กับ4เป็น8ก็บ่มีอีก5กับ5เป็น10ก็บ่มี7กับ7เป็น14ก็บ่มี9กับ9เป็น18ก็บ่มี0บวก0ก็เป็น0ก็บ่มี9บวก9เป็น18บ่มี3บวก3เป็น6ก็บ่มี9บวก9เป็น18ก็บ่มี0บวก0ก็บ่มี
เอาบาน
3 บวก3เป็น6ก็บ่มี8บวก8เป็น16ก็บ่มี5กับ5เป็น10ก็บ่มี0 7กับ7เป็น 14มันตายเลียด
สี่
ตายเลือดซี
แล้ว 4ตายล่างแล้วบ่
ซีตาย
ตาย
มี
ล่างแล้ว
ตายคือกันสี่
แมนแมน
อันหมู่นี่บ่มีจักโตนี่ <laughs> เลขอยู่นี่
แต่ว่าอันนี้เด้
เอาไปมา
มันเป็นได้ที่หลักหน่วย
เออลักหน่วย
หลักหน่วยเด้
หลัก10 7นั่นคันมาน่ะนะ
เออแมนมัน
7กับ7เป็น14บัดนี้
แมน
บาดนี้สี่คือตัดนี่เบิดแล้วอยู่นี่
ที่ตัดหลักหน่วย
เขาไหนตัดนี่ตัดเบิดอยู่นี่บ่มีจักโต
มันก็เหลือเลขเด่นตัวเดียวนี่
มันบ่
บ่มีจักโต
เออหลักหน่วยอันนี้หลักหน่วย
ดับหน่วย
แม่นบ่ตัวสัก
สี่เก้าห้าห้าเก้า
เหลือเด่นคู่เดียวนี่
บ่มีจักโต
บ่มีเลย
ตัดบ่
บ่มีแมนบ่มีเลย
ตัดเบิด ตัดเบิด
หาเก้าก็ตัด
ตัดเบิด
โอ้ยมันมีตัวที่ซื้อแล้ว
ดับหน่วยล่าง0 4 5 6 9บ่มีจักโต
ดับหน่วยล่างเอาบาน
รับหน่วยล่างถ้ามันกลับได้บ่เนี่ย
กลับกับบ่ได้
แม่มกันนั่นดิเนี่ย
นั่นนี่มันดับหน่วย
ดับนี่หา
รับหน่วย
ดับหน่วยหาทั้งหาทั้งเก่านั่น บ่ได้ <laughs> เรียนใส่นี่
เอาบานนี้ ไพ่เป็นไพ่บานนี้
ใส่ละใส่ละ จดไว้ใส่ละเอา
นี่ใส่
เรียนเอาจดไว้ใส่คือ
จัดอันไหน
จักอะไรเป็นอันยังบัด
นี่ละนี่เด้นี่เด้
บ่แม่น
มันบ่นี่เด้ เทิง
โอ้นี่ เรียนใส่นี่นี่ว่าหันก็เห็นแล้วดิไอ้นี่ล่าง นี่ บ่ผิดจักเที่ยนี่ คันบ่ซ้นกันคือออกใส่กัน
อืม
ล่างกับสี่ดับสี่แล้ว
นั่นแล้วก็เฮาก็ตัดหนีตัวดับ
ดับสี่แล้วล่างมานี่8นี่ก็บ่มี8ก็บ่มีล่างเด้
นี่เด้เด่นดินี่เด่นนี่แปดส้น
4 กับ
เรียน
แปดนี่
8ก็ดับเด้ล่างนั่น
แปด
นี่เด้
น่ะ
แปดนี่เด้
แปดนี่เรียนได้นี่8
แปดนี่เด้ เด่นเด่นแปดได้ปูเนี่ย
บาทนี่ เฮ้ย 4 8 ได้
เด่นก็สร้างอันนี้บ่มี8
ครับ
อันนี้ผมก็ตัดเบิดแล้วนี่
ตัดไปแล้วติดผู้ซักนี่ 3คู่น่ะตัดไปแล้ว
ตัดเบิดแล้ว ตัดเบิดแล้ว
เลขอยู่นี่มันตัดมาไหนเลขมันมาเก้ากันยังวะ
<laughs> มาเก้าเอา
เก้าเลขนั่นน่ะเก้ายืนไว้แล้ว
เก้ายังคักดับเก้านั่น แต่ว่าก็บ่หลายดอก30กว่างวดหนึ่ง
ดับเก่าจะพักกูเนี่ย
ดับเก้า ดับศูนย์ดับสี่ดับห้าดับหกดับเก้านี่30กว่างวด
ปาด
บ่หลายดอก
เลขมันมาเก้าเดี๋ยวว่ามันมาหนึ่ง
เก้านี่แห้งบ่แห้งทอแปด งวดนี่ ตัดนี้เบิดแล้ว
อ๋อสูตรไผสูตรมันคือว่า สูตรไผสูตรมัน
เอาพ่อซักของพ่อซักเอาพ่อปูให้เก่าเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงของพ่อซักเอาหัวเหนียว จับคู่เนี่ยพ่อซัก
บ่เปลี่ยนแปลงก็คือ4 7 4 8ตัดเบิดแล้วแล้วมันสิ
เรียกยังบ่นี่เรียกยังเนี่ยเอา
คันมามันสิยังอยู่
ที่เจ็ดก็บ่ได้อีกเลย
เส้นเส้นไม่เลยเอาเส้นนี้เอานี่เส้นเส้นตัวนี้
บาดนี้มันเกิดยังกัน
นั่งตัวแดงกว่าเหนียว
ล่าง1881
แมนพ่อซัก
38
ถูกต้อง1881 นี่
83 อะ
ฟันดีมาขึ้นนี่
อะญะ
ล่าง
อะญะเลยล่างอย่างเดียว
บนเดี๋ยวมันนี่
เอาตะล่างกับพ่อ
อ๋อ
เน้นเน้นมาแล้วล่าง
นี่ละพ่อซักนี่ละงามนี่ละนี่ละคู่นี่ผมมักแล้วเดี๋ยวนี้แมน
นี่ นี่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 
อ๋อสูตรไผสูตรมันนะ
บาทนี่
นี่ละนี่ เขียนเดี๋ยว รับให้อาจารย์ไว้ให้อาจารย์เบิ่ง
สูตรใครสูตรมัน
1/12/64 โอเคพ่อซักก็ให้
ท่านเสียให้ใส่กัน
แม่นบ่
ท่านให้ใส่กัน เดี๋ยวเขียนไว้อาจารย์ก่อน
เอา มาดิ
0 4 0 4 5 6 9
569 9 ดับหลักหน่วยล่าง ดับหน่วยล่าง
ดับ หน่วย
ล่าง
ล่าง
เอาเลยเอา
<laughs> เอาวันนี้
เอาเบิ้งบัดนี้มันสิมาจังไดนำหน่วยล่าง
เอานี่ครับผมเนาะ
สิมาจังได
นี่ครับพอซักคนนี้ก็มี81183883นะครับเนาะล่างครับผม แล้วพอซักซุ้ม49 48บ่มีแล้วบ่ ฮะ บ่มีแล้ว
ออกไปแล้วมันแต่ว่ามันดับแล้วเจ้าของก็ซื้อพร้อมแล้ว
ออกไปแล้ว อ๋อ
ตัวละแสนก็มี อันเก้าโอนสี่เก้านั่น
48 49
เก้านั่นคือโอซีนั่นคือเอานี้จากหน่วย
นี่นะครับเนาะสองคู่เองครับผม1881แล้วก็ 3883ล่างเนาะครับเนาะ
นี่ส้มนี่ บ่ดับส้มนี่บ่ดับนี่
ของพ่อซักครับผมนี่ ของปูก็มี97 94 95แต่ว่าพ่อซักว่าตัดหมดแล้วครับผมไม่มีโตพ่อซักว่า ปัวพ่อซักว่าผมมีแล้วนี่
บ่มีก็สั่ง สูตรไผสูตรมัน
<laughs> นี่นะครับเนาะ
เลขมันบ่ได้ต่ำเด้ เลขมันมา
แม่นบ่
6 7 8ได้เลยกัน มาตัวหนึ่ง 6บ่มีเหลือ7กับ8 สองตัว
8 นี่เด้81 นี่เด้
นั่นละแต่ว่าบ่มี8118ก็บ่มี
ของปูเขามี8ของปูน่ะคือไม่มี8
เลขมันบ่ได้ต่ำปานนั้น
มันมาปู
เลขมันสูงมา5กับ6เนาะ
แต่ว่าขั้นให้เรียนอยู่นี่ก็คือ เท่านั้นเดีล่ะ
3883ติ
3883ตัวเน้น 3883
ตัวเน้น อ๋อตามนี้ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้านะครับเนาะก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมครับผม
หนึ่งนั่นก็บ่นาดอกหนึ่ง